พูดถึงคอมเมนต์นี้อุโตะกินไหมเท่ากับ1อันนอนไหมเท่ากับ1เตียงเอ้ยพูดถึงคอมเมนต์นี้เราเล่าให้ทุกคนฟังหรือยังว่าตอนที่นอนพักที่โรงแรมมินเนี่ยนอะที่ไป USJ อะคือมันจะเป็นเตียง2เตียงไว้ทุกคนแต่ทีเนี้ยอันนี้เล่าให้ฟังหรือยังยังไม่ได้เล่าปะ เอ้ยแต่หรือว่าไม่เป็นไรหรอกทุกคนไม่น่าจะอยากฟังหรอก ยัง อยากฟังโอเคใจเย็นใจเย็นได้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 โอ้โหไม่คือไม่อยากเล่าให้แชทฟังเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบเดี๋ยวยังไงมันก็ต้องมีคนคิดเยอะอะเข้าใจปะประเด็นคือไม่ใช่เราหรอกที่คิดอะไอแชทนี่แหละมันคิดแทนดิโตะคือมันจะมีเตียงใช่ปะมันจะมีเตียง2เตียง แล้วทีนี้เว้ยเหมือนนอนจะนอนใช่ปะโอโตะก็บอกว่าเอ้ยเราแบบเราเอาเตียงมาชนกันดีไหมอะไรเงี้ยแบบไม่อยากนอนห่างกันแบบคนละเตียงมันจะได้ดูเหมือนนอนเตียงเดียวกันด้วยแบบไอ้เชี่ยแล้วเราก็แบบ oh my god
Oh my gosh!
เข้าใจอันนี้เคยทำกับเพื่อนอยู่อันนี้เคยทำกับเพื่อนใช่เขาก็มาเตียงชนกันด้วยแล้วทีเนี้ยเวลาเราเอาเตียงชนกันใช่ป่ะทุกคนมันก็จะมีร่องอะร่องตรงกลางระหว่างเตียงอะแล้วให้เหมือนอุโตะก็เอาแบบผ้าขนหนูที่แบบไม่ใช่ผ้าห่มอะเอามาอุดรูเว้ยให้มันเหมือนให้มันแบบดูแบบแนบติดกันเข้าใจปะ เออ โอ๊ย ไม่อยากจะเล่าเลยว่าตอนนอนอุโตะไม่เอาขามาก่ายด้วยแม่งเอ้ยนอนกอดนอนกอด นางฟ้าเรา
ใจผมสลายห้า
เฮ้ยเราจะโดนคนที่เป็นเมนอุโตะฆ่าไหมเนี่ยทุกคนตอนนี้แฟนๆอุโตะน่าจะรู้สึกอยากจะหยุมหัวดิโตะแล้วแหละแล้วทีนี้ตอนนอนก็แบบคุยอะไรแบบคุยกันก่อนนอนก็ว่าปิดไฟ เดี๋ยวก็แบบปิดไฟใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยก็แบบมันมืดมากทุกคนแล้วทีนี้ก็เชี่ยมืดมากมองไม่เห็นอะไรเลยก็เลยเปิดโคมไฟสลัวๆไว้ตรง
My baby,
บนหัวเตียงใช่ป่ะ
my honey,
แล้วก็
早く寝なさい。
นอนคุยกันแบบเจอกันครั้งแรกแล้วก็นอนคุยกัน ใช่ใช่ใช่ โอ้โห มันโรแมนติกเหรอวะ
思い出は何杯で懐かしの体温でありのままでいで雨を添えて雨を添えて。